อุปโภคบริโภคนะคะเกี่ยวกับสินค้าการผลิตสินค้าต่างๆนะคะทำให้ข้อมูลเนี่ยมีมูลค่ามากยิ่งขึ้นนะคะในชั่วโมงที่หกเนี่ยเราก็จะพูดถึงเรื่องการนิยามแล้วก็วิเคราะห์ปัญหานะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะนักเรียน ข้อที่หนึ่งคือนิยามปัญหาจากสถานการณ์ที่กำหนดได้นะคะวันนี้ครูก็จะมีสถานการณ์ให้นักเรียนนะคะให้นักเรียนได้วิเคราะห์ได้สืบค้นนะคะวันนี้กิจกรรมเยอะนะคะ ต่อมาข้อที่สองนะคะข้อที่สองก็คือวิเคราะห์ปัญหาจากสถานการณ์ที่กำหนดได้นะคะ อ่ะเรามาดูนะคะเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนสืบค้นข้อมูลนะคะเกี่ยวกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะ ในจังหวัดของตนเองหรือจังหวัดใกล้เคียงก็ได้ นะคะหรือว่าจังหวัดที่นักเรียนคิดว่าข้อมูลเยอะนะคะอาจจะเป็นกรุงเทพมหานครหรือจังหวัดที่มีความเสี่ยงณตอนนี้ก็ได้นะคะแล้วเดี๋ยวเราจะได้เอาข้อมูลมาลองวิเคราะห์กันเป็นตัวอย่างในการทำกิจกรรมนี้นะคะ ตอนนี้ให้ปลายทางนะคะนักเรียนเซตกิจกรรมในห้องนะคะแบ่งกลุ่มแล้วก็เตรียมเครื่องมือสืบค้นเครื่องมือสืบค้นในที่นี้ก็คือนักเรียนสามารถใช้โทรศัพท์มือถือหรือสมาร์ทโฟนเนี่ยขึ้นมาสืบค้นได้หรือในบางโรงเรียนที่นักเรียนเรียนในห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์นักเรียนก็สามารถสืบค้นข้อมูลผ่านทางระบบอินเทอร์เน็ตผ่านทางคอมพิวเตอร์ได้เลยนะคะหรือถ้าโรงเรียนปลายทางนะคะไม่ได้มีเครื่องสืบค้นทั้งสองอย่างที่ครูพูดมานะคะก็รบกวนคุณครูปลายทางช่วยเอ่อเอาโทรศัพท์มือถือมาช่วยนักเรียนสืบค้นก็ได้นะคะ เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนสืบค้นนะคะสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในจังหวัดของตนเองหรือจังหวัดใกล้เคียงหรือจังหวัดที่นักเรียนสนใจก็ได้นะคะทีนี้พอสืบค้นเสร็จเรียบร้อยเราสืบค้นประเด็นอะไรบ้างเรามาดู ครูจะมีคำถามให้เพื่อให้นักเรียนไปสืบค้นนะคะนักเรียนได้ข้อมูลอะไรบ้างที่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในจังหวัดของตนเองหรือจังหวัดใกล้เคียง นะคะเช่นนักเรียนอาจจะได้อะไรคะยอดผู้ติดเชื้อนะคะสถานที่ที่ทำไมคะมีความเสี่ยงแบบนี้เป็นต้น ต่อมาประเด็นที่สองนะคะนักเรียนจะนำข้อมูลที่สืบค้นมาใช้ประโยชน์ด้านใดบ้าง ยกตัวอย่างและอธิบายเหตุผล นะคะเดี๋ยวนักเรียนจะต้องตอบคำถามครูสองข้อนี้นะคะตอบกับครูปลายทางก็ได้นะคะในระหว่างที่นักเรียนทำกิจกรรมเรียบร้อยแล้วกิจกรรมสืบค้นนะคะ เดี๋ยวครูจะให้เวลาทั้งหมดสิบนาที นะคะนักเรียนพอไหมสิบนาทีนะคะ พอนักเรียนสืบค้นเรียบร้อยแล้วนักเรียนสามารถอภิปรายประเด็นคำถามสองคำถามนี้กับคุณครูปลายทางได้เลยนะคะรบกวนคุณครูปลายทางช่วยดำเนินกิจกรรมตามนี้ด้วยนะคะโอเคเดี๋ยวครูให้เวลาสิบนาทีนะคะ อ่ะเริ่มได้เลยค่ะ นักเรียนคะเป็นยังไงบ้างคะหลังจากทำกิจกรรมสืบค้นเมื่อสักครู่นี้นักเรียนอภิปรายกับคุณครูไปทางเสร็จเรียบร้อยหรือยังนะคะก็ให้อภิปรายตามประเด็นที่ครูให้ไปเลยนะคะแล้วก็รบกวนคุณครูไปทางช่วยแนะนำคำตอบหรือว่าเสริมเพิ่มเติมด้วยนะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะคะหลังจากการที่เราทำกิจกรรมเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ข้อมูลที่เราได้มานะคะเราจำเป็นจะต้องเอามาแก้ปัญหานะคะทีนี้เราจะเอาข้อมูลมาแก้ปัญหาอย่างไรได้บ้างเดี๋ยวเรามาดูที่สไลด์กันเลยค่ะการนำข้อมูลมาแก้ปัญหานะคะนักเรียนก็คืออะไรคะ เราอาจจะนำข้อมูลมาแก้ปัญหาที่สนใจได้อย่างมีประสิทธิภาพจำเป็นจะต้องมีขั้นตอนดังต่อไปนี้นะคะหนึ่งคืออะไรคะการนิยามปัญหานะคะสองคือการวิเคราะห์ปัญหาสามการรวบรวมข้อมูล สี่การเตรียมข้อมูล ห้าการประมวลผลข้อมูลนะคะและสุดท้ายหกการนำเสนอข้อมูลซึ่งในหน่วยที่สองนี้นะคะนักเรียนจะต้องทำทั้งหมดหกขั้นตอนนี้เลยนะคะซึ่งวันนี้เราจะ ดำเนินการในสองขั้นตอนก่อนนะคะก็คือหนึ่งการนิยามปัญหาสองการวิเคราะห์ปัญหาเรามาดูการนิยามปัญหากันก่อนนะคะการนิยามปัญหาหมายถึงอะไรหมายถึงการตั้งคำถามที่สนใจและต้องการหาคำตอบเช่น นะคะ จำนวนผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องและมีผู้เสียชีวิต นะคะ อันนี้คือการนิยามปัญหาเดี๋ยวนักเรียนจดสไลด์นี้นะคะเดี๋ยวครูทิ้งไว้ให้สักครู่หนึ่ง